อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้พร้อมกันที่จะเข้ามาร่วมกันอ่านพระคัมภีร์ ในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับวันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ข้อ ยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น หนึ่งเปโตรบทที่สอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด เพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์และ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่าน พระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ อาเมน ให้เรามาประกาศ ในพระคริสต์ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานี้ทรงยิ่งใหญ่นัก และทรงฤทธานุภาพเกรียงไกร ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเป็นหัวและไม่ใช่หาง ข้าพเจ้าปฏิบัติตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าจะอยู่เบื้องบนสุดเสมอ และไม่เคยอยู่เบื้องล่างเลย ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า พระองค์ผู้ทรงเรียกข้าพเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์จะทรงกระทำตามที่ตรัสไว้ ข้าพเจ้าไว้วางใจในพระองค์ พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ใบของข้าพเจ้าเขียวขจีอยู่เสมอ ข้าพเจ้าไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง และข้าพเจ้าไม่หยุดที่จะออกผล การงานทุกอย่างที่ข้าพเจ้าทำก็จำเริญขึ้น องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จล่วงหน้าข้าพเจ้า และทรงนำทางข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถปีนข้ามกำแพงเมืองได้ เพราะข้าพเจ้าเชื่อในพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นไปได้ ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่ข้าพเจ้า โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและเมตตาพวกลูกๆทุกคนลูกๆทุกคนทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้เพราะพระองค์เป็นผู้นำพาให้ลูกนั้นเดินไปในทางที่ถูกที่ควรไม่ว่าจะเดินทั้งในกลางวันและกลางคืนเราก็สามารถที่จะข้ามสิ่งใหญ่ๆหรือว่าอุปสรรคต่างๆได้พระองค์ทรงทำทุกสิ่งเพื่อพวกลูกๆทุกคนลูกๆทุกคนขอขอบพระคุณที่พระองค์ได้ประประทานชัยชนะให้แก่ลูกทุกคนโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ อยู่กับลูกตลอดไปที่จะไม่ทอดทิ้งขอให้พระองค์ทรงนำทางในการงานการเงินให้ประสบความสำเร็จไม่อับจนมีกินมีใช้ไม่อดอยากไม่มีหนี้สินขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาอวยพระพรให้ลูกทุกคนพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินที่จะไม่ขัดสนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ลูกทุกคนขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ